สวัสดีครับ มีน้องๆก็อยากเห็นภายในรถผม <coughs> ว่าเป็นยังไง ก็จะเลอะๆหน่อยครับ ไม่มีอะไรมากไม่แตกต่างกับรุ่นแปดครับ เราต้องล็อกตัวล็อก control ลงก่อน มันจะไม่แตกต่างกับรุ่นแปดครับวิทยุใหม่ แล้วก็ <coughs> มีที่บังแดด และหน้าจอที่เปลี่ยนไปกล้องตลอดเวลาครับ สวิตช์ไฟก็ไม่มีอะไรก็เหมือนเดิมครับ ไฟตัวล็อกสวิงคันเร่ง แล้วก็กุญแจครับ หลังเบาะก็ไม่มีอะไรครับ มีที่เพิ่มเติมก็คือว่าที่เสียบที่ชาร์จแบตอีกอีกช่องหนึ่งอ่ะ อันนี้ลังเครื่องมือ อันนี้อุปกรณ์แต่งรถผม ลังผมโดยเฉพาะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ โดยรวมๆก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ โดยมากภายในก็ไม่มีอะไรมากครับ มันก็มีแค่นี้นะครับ แต่ผมจะใช้หมดพีตลอดครับ เอาตัวล็อก control ขึ้นก็ไปได้เลยครับ ใช้ได้ทั้งตีนทั้งมือครับ แล้วก็ลุยงานไปเลยครับโน่นอีกคันไปแล้วครับ ลูกพี่ไปทีหลังลูกน้องไปก่อน ลูกพี่ลูกพี่มัวลีลาอยู่ครับ